สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พามาเขาโคกเขาป่าคือเก่าแหละพี่น้องสิหมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝนบ่ตกฝนเซาตกแล้ว ไปค่ะไปลุ้นนำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้จะเฮ็ดหยังแหน่แต่ว่าตอนนี้ก็พอแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดอกแรกแหกหมาน
เนียน ดอกแรกเห็ดแดงครับ เห็ดแดงตู้มากๆเลยครับนี่
แดง เฮ็ดหยังก็เก็บค่ะพี่น้อง
นี่ เสาร์วันที่ สิบ
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
แม่น
ลงวันที่วันนั่นนี่ไปแล้วล่ะพี่น้อง หาแต่เห็ดหลาย เห็ดผึ่ง
เฮ็ดตรงต้องค่ะ
อุ้ยผึ่งตองดอกงามเลยเนาะ
อืม
หนาๆงามๆเลยครับนี่ ป๊าด ว่าแต่เห็ดผึ่งหวานพี่น้องมันงามเนาะ
งามเลยค่ะพี่น้อง
เห็ดผึ่งตอง
ให้เบิ่ง
นี่
อืม มันขาดเลย
สีงามเนาะโอ้ย
อืม มาพี่น้องพอเฮ็ดไข่ค่ะ
พอเห็ด เห็ดไข่เขียวครับ เดี๋ยวกะสิพาไปเก็บเห็ดอันนั้นพี่น้อง เอ้า
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดผึ่งตองไงอืม
นะ ไอ้
ปูด นี่ไงเห็ดผึ่งตองแล้วก็สิพาไปเอาเห็ดปวก
นะ
อืม เอาเห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ
ข่อยเห็น ข่อยคือเห็นเห็ดปวกปวก <laughs> อีดอกใหญ่ดอกงามค่ะ
<laughs> นี่ครับ อุ้ย ไงครับ ฝนบ่ห่ำเนาะ
อืม
งามเลยนี่อุ้ยมึงไต่ทองเพิ่นไหมบ่มีตีเลยครับนี่
สุดยอดค่ะ
ไป เห็ดปวกตาบทางพูน เดินไปเลยทางพี่ แต่ก็สิเหลือน้อยล่ะเพิ่นก็กินไปเนี่ย สองดอก
เห็ดปวกตาบเหลือหน่อย
แม่นนั่นดิ
โอ้เหลือหน่อยก็ดีกว่าบ่เหลือค่ะ
เนาะ เอาซ้ำนี่ก็เอาครับนี่เอาเลย อืม
กินได้อยู่ ปนได้อยู่ นี่เห็ดแดงค่ะ
เห็ดแดง
หรือเห็ดน้ำหมากด้วยนี่เอาอีกดอกนึงค่ะ งาม
มีดก็หาย ตัดเห็ดได้บ่พอข้าวมีดหายแล้วพี่น้อง
ก้งลงค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน มองใด
เมียนบ่เห็ดเหล่เห็ดแดง
อืม
ฮะ ให้มัน
ยังก็จะสิ บ่ออกอะ
โอ้บ่
ขาปุ้งปุ้ง เห็ดเผิ่งหวานค่ะ ได้มาว่า มาเก็บเห็ดไข่เขียวหูหลมปอง
เห็ดไข่เขียว งามคักเลย
แต่ดอกงาม
เพิ่งต้องครับ นำหามีดไปนำหาเห็ดไปนำครับเนี่ย ท่านพ่ออยู่ อยู่เห็ดไข่ครับ มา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 เร็วเร็ว ได้ฟอดเลยได้ฟอดเลยจึงจึงนึงไปเอาหัดนี่
มา โอ้
นี่พี่น้อง
ยพี่น้องมาเร็ว
นี่เห็ดปวกขาวใหญ่เห็ดปวกขาวใหญ่ครับ
มาเร็ว มาเร็ว
เห็ดปวกขาวใหญ่ครับเห็ดปวกขาวใหญ่ครับโอ้ย โอ้ยครับเห็ดปวกขาวใหญ่ครับเห็ดปวกขาวใหญ่โอ้โห
โอ้ยมามาเดี๋ยวหาปุ่มมันหน่อย
โอ้ย มัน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 เอา เอาเดี๋ยวเวลาจิ้มแล้ว
มาพี่มาพี่ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
เอา
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้มันเน่าเอาหักไปก่อนโอ้ยนี่
โอ้ย
สอง
เคลียร์
เดี๋ยวเฮ้ยมันมันครับเห็ดปวกขาวใหญ่
โอ้ยบ่คิดว่าสิได้มาพ้อ
เนาะ อันนั้นแน่ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมามามา
เฮ้ย อุ้ยได้จิ้มแล้วได้จิ้มแล้วบัดนี้มามา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนครับ อันนี้พี่น้อง
ยับเข้ามาอีกอ่ะ
งามแห้งเนาะ
เออ
อุ้ยเอาเอาเอาตัวนี้ก่อนสอนนี้ก่อนเอา
อุ้ย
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 ฝันไว้โดดแล้วพี่น้อง
มีแห้งขี้
ฝันไว้โดดแล้ว
ฝันว่าเราจะเจอ
เนียน
โอ้ยเดี๋ยวหมูนี้ลงบ่ได้
ฮะ
ลงบ่ได้
นี่
ลงบ่ได้เดี๋ยวหาทางใหม่ก่อน
เออ
อุ้ยงาม นี
นี่
่
เป็นจะได้เธอ
โอ้ยสาวกันคาแลนบ่ยังเร็ว
เรียนดกดกดกมากครับพี่ครับ
ตั้งต้นใหญ่ก็บ่ยาก
นี่ โอ้ยหลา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 ยเห็นบอกพี่น้องตั้งอยู่พุ่น
งามแฮง
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงมุมกว้างอยู่ก่อนเอาเอาเลย เดี๋ยว อืม
เฮ้ยได้ย้อนนำหามีดเด้อพี่น้องค่ะสันบ่ได้วนลงมาอีกเด้อนี่
มีได้บ่ล่ะ
ได้
นะ
อืม
วนหนไปหนมาอยู่พี่น้อง
แม่นหนหามีดได้
บ่ได้บ่ได้หาเห็ดซ้ำ
ได้ย้อนหนหามีด
โอ้ย
มีดก็ได้มาแล้วโอ้โห
โอ้โห
เลย
นี่ครับพี่น้องอุ้ยงามครับ
เอายับเข้ามา
เอามา เอาจุ่มนี่กันเด้อพี่น้อง
บ่าวสุบินนั่งโคมเสียมข่อย
นะ เอา
อืมโอ้ย
โอ้ย
เอา
โทษเด้อพี่น้องเอา
ขออภัยเด้อค่ะสาเนี่ย
เมียน เสียงคนในป่าก็มีอยู่ครับ คือ เขาจะมาเห็นหยังดอก
<laughs> มันก็มาหาเห็ดดี
บ่ฮู้
กำลังงามเลยนี่ โอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
งามครับพี่น้อง
สุดๆ
ขอแต่ของงามเนาะ เอานี่ใส่ตาก่อนเธอ นี่ โอ้ยเดี๋ยวขอแคปก่อนน
สวยสุด
ี่
สุดจัดประหลัดดอก เฮ้ยเฮ้ย คิดว่าสิได้จิ้มน้ำเขา
นี่ เนาะโอ้
โอ้ยงาม
หักบ่บัด
โอ้ย
โอ้ยขา
อืม อืม
นี่ครับ
โอ้ย
ครับ
นี่
นี่ นี่ก็พออีกดอก
ไปเรื่อย
เนาะ พาดขา
ไปเรื่อยๆอุ้ย
เอากันเด้อเอาเลย
ครั้งแรกเด้อค่ะนี่ได้จิ้มเห็ดปวกขาวใหญ่แบบ
เนาะ แบบใหญ่ๆ
แบบงามอืมบ่เคยได้จิ้มน้ำเขาจักเทื่อ
หมู่นี่ก็สิหลายอยู่ เนาะ
เดี๋ยวเราสิมาสรุปว่าเราได้หลายส่ำใด ได้งามส่ำใด
ช่วงนี้เห็ดปวกสายน้ำกำลังออก
แม่น
ตัวนี้ผัดสายหยังมาเจียมนี่
สายใหญ่
<laughs> สายใหญ่พี่น้อง สายขาวใหญ่ครับ งัดกลางค้างกลางค้างเออ เอาละ
อ
อุ้ยืขามามาสรุป
ม นี่เพิ่งหวาน
นะ
อืม
มี ครับ
สิบสอง
เดี๋ยวมาสรุปเห็ดปวกว่าหมู่นี่ได้เท่าใดเนาะครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่บ่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อืม
อู้ระวังดอกหักเด้ออู้ยพี่น้องเต็มกำเลย เต็มกำเลยครับ
ยี่สิบสามแต่ดอกใหญ่เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเฮ้ยพี่น้อง
หลาย
ดอกงามดอกงามดอกงามเดี๋ยว
แบบหลายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายขอ ขอนิ่งๆเนี่ยเอาค้าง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 
อุ้ยเขาสะอ่อน ขอสะอ่อนนะเด้อค่ะพี่น้องขอสะอ่อนนะคะแบบว่าแบบ
อืม
บ่ทันเคยเห็นแบบจังสีน้ำเขาไหมค่ะแล้วก็งามแห้ง
แมน
เฮ้ย
ไปเอาจิไปต่อครับ
ดีต่อใจ
ไปเลาะต่อพี่น้องไป
อาจจะมาอีก
เนี่ยปวกตาเพิ่ม มีดพอแล้วเด้อครับ
อุ้ยก็เห็นตั้งแต่ได้เฮ็ดปัวขาวพุ่นดิ
เนาะ <laughs>
แต่ย้อนนำหามีดเลยจังไดปวกแนวใดเนาะนี่เนาะ
ปลูกดอกเดียว
เม็ดไข่เขียวค่ะ
ปลูกจิกครับนี่ ดึงได้เลยบ่
บ่
อือขาเหงา
บ่
มาอีกดอกนึง
คือหน่อยแท้
ดึงดึงเลย
โอ้ยมันขาหล่น
แปลงไงครับ
อืมดอกใหญ่ขาใหญ่
เอาได้ปะ เห็ดแดงครับนี่
ดอกงามเลยเด้อล่ะ
เน่าไปสอง ได้ปะเตอ
ได้ แดงครึ่งๆ
กูเดียวดอกหนึ่ง
ได้
ตอนนาน ได้ปะ
โอ้ย
เมื่อย บ่เมื่อย ได้ปะดอก
บ่เมื่อยมันเมื่อยแล้วมันอัน
บ่ เอาเอาไว้
นอน
อู้ย ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ก็เน่าเร็วแหล้วครับเนาะ
แต่บ่หนาว
มันบ่ถือแสงอืมตัวนี้ดีอยู่ครับ เห็ดแดงคือเก่าพี่น้องโอ้ย
ดอกใหญ่อยู่เด้นี่
อืม สีอ่อนๆเนาะ
แต่เบิ่งสิมีหมูบ่บ่อ่อน
บ่
อืมแข็ง
นี่เห็ดนี่ก็สุดยอดคือกันเอ้นี่เห็ดละโงก
เป็นหยังเห็นละโงกจ้า
เหลืองพอสองดอกคุณได้
สองดอกงามๆเลยนะ
แม่นแม่สีแป๊ดเลยครับเอา สีแป๊ดเลย อยู่ลึกแท้ได้ครับ
เนาะ
แม่น อยู่ประเทศปวกคุณเด้
นี่จังลึกอะ
เฮ็ดดงนี่ <laughs> เนาะ
อุ้ย อืม
มาพี่ข้างหลังครับ
นี่ค่ะ หมดเรื่อง เด้อ
ฮะ อิหยังรถยางหัว
โบ้ย <laughs>
<laughs> มีลมออกนะจิกคือเก่าครับ จิกอีแล้ว อ่า เห็นล่ะ หน่อยก็เอาหน่อยหน่อยนี่ว่า
เป็นมอมกะ
อืม
บ่เป็นเนาะผัดเป็นเนน
นี่บวชภาคฤดูร้อนครับนี่
<laughs> เป็นเป็นมอมสิใหญ่กว่านี้นะ
อืม มาเก็บเห็ดมันปูครับบัดนี้ สิกลับแล้วเนาะ
แม่น
ครับเก็บเห็ดมันปูก่อน
โอ้ยหาแล้วมันบ่พอ
เมียน ย่างไรกับบ่พอล่ะ
แม่น ย่างไปจนว่าก็บ่เห็นอีกเนาะค่ะ เอาก็สิเก็บเห็ดมันปูไปพัดก่อน มันก็สิโง่เมื่อเฮือนเนาะ
เห็ดกระทงใส่พร้อมเด้อครับนะ
จักสิพัดจักสิยำ
แยก มันใส่ทับกันมันสิป่นขานไปลือครับพี่น้อง ให้กระทงเฮาอู้
แต่มันดิ เห็ดปวกเฮาก็ได้เกือบเต็มตาพุ่นเด้
เมียนพี่
มันหมูมันดอกใหญ่เนาะหมูใหญ่นี่เริ่มบานละ
อืม
ไปไปเอาอีกหมูได้อีก
ไป ไปฟูฟูฟู หลายอยู่ครับเห็นมันปูนี่ ว่าแต่เขาสิเหลือกก็จุ่มได้เนาะ
ตัวนี้ก็มาแก่ละติเด้อ
ฮะ
แก่บ่
โอเค
ตรงหลังดีๆเสียงรถแมคโครเขาจกอหย่างตัก
จกหิน
ไปเอาได้อีก อืม ไว้จะได้แล้ว
น้ำท่วมพี่น้องมองนี้นี่ <laughs>
มันสิล้างออกได้บ่
ได้ไหม ได้อยู่ดอกก็เปื้อนขี้ต้มซื่อๆมันงามมองนี้
นะ กำลังส้มผู จุ่มเลยเนาะ
อืมโจมเลยนั่นละ
แหมเก็บเห็ด
เก็บเห็ดปูมัน
อุ้ยหมู่บ้านเห็นอยู่พนใส่งามจุด บ่ได้เอาเนาะเผา
อืม
บ้านเผามาทำธุระค่ะพี่น้องเลย เม็ดตัวเต็มกระตา
มาหอดเฮือนพัดว่า เลื่อนเป็นมือใหม่เนาะ
<laughs> เปล่าจนว่าสัน
<laughs> อืม อืมมีแต่เห็ดมัดปูเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เห็ดปวกนะจ๊ะ
อืม
<laughs> พูดข้างล่างเป็นลืบๆเลยครับพูด
เอาได้บ่นี่
ฮะได้ปะ
ได้อยู่มั้ง
อือเป็นชมพูชมพูอยู่
เอาตัวผีดีกว่า
หุ่นจุ่มล่างก็งาม หุ่นข้างล่าง
มันขาสั่นไหมมันบ่ขายาว
อืม พันเตี้ยปะ
อืมพัดดอก
อู้นข้างล่าง
เห็นมันปูพันดอกก็มีบัด
เห็นปะ อู้ข้างล่างงามเฮียครับ
โอ้ย
งามเลยเอ้า
ตรงล่างบักยางคักเลยเด้นี่ ฝนมันตกใส่ อืม
มา ไปแต่พ่อพัดกับพ่อดอกพี่น้องมื้อนี้ก็จิไปธุระคือเก่า ยามบ่ายครับ ยามบ่ายมายุ่งยุ่ง
เที่ยงแล้วค่ะตอนนี้
เที่ยงครึ่งแล้วนี่ ดูนาฬิกาแล้วเที่ยงครึ่ง ไหน
พูดพูดพูด
ไหนไหนไหน อืม
เก็บอันนี้ก็ยังเก็บง่ายกว่าเห็ดปวกไก่หน่อยอยู่เด้
แม่น โจมเป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะ
เห็ดปวกพันดอกนั่นโอ้ย
เก็บเลย ฝากเก็บเด้อมึงหนีอันตราย อืม อืมตลก
โอ้ย
เริ่มพิษกินแล้วครับ
ไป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 
ไป ไปไปไป
โอ้ยสั่งโพด
ทักพี่ทักพี่ โอ้ยอยู่ด้นบ่ได้ครับมองนี้นี่ พี่งามๆเลยหมูนี่มา มา
ตัวนี้กำลังอ่อนๆเลยนี่ งามดี คิดอยากเดี๋ยว ไปพ่นสายเสียเอา อันนั้นเอาอยู่มันสิเท่าทินนี่จากเขาล่ะ
เถ่าแล้วก็รุ่นเดียวกันนี่เลย กำลัง งามๆซ้ำนี่เลย
ตัวนั้นดอกไงดอกสูงเด้ วีวี
เสียงเพลง มาเป่าอันนี้อยู่ข้างหูหวีวี งามครับได้พี่น้องเฮ็ดนี่ แต่ว่าเก็บ ดนแน่ใส่เวลาเลยครับ
เดือกเอา
อืม
ไม่ยังล่ะ
ขออนุญาตตบยุงก่อน นะเก็บหมูนี่กลับแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้พอ
แม่นมาหมองเดียวมันหมองเดียวค่ะ
แมน
รอหาแล้วมันก็บ่เห็น
มีหมูเดียวนี่แหละครับพี่น้องเห็ดปวกขาว
อันนั้นหมูใหญ่หมูใหญ่เติบอยู่เลยยี่สิบกว่าดอก ก็ได้เห็ดแดงเห็ดผึ่งตองน้ำแน่เนาะค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็มาเก็บเห็ดมันปู
แมน
ถือว่าหมานค่ะมัน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เสมอมาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องไปไปเมื่อละค่ะนี่มันๆ
ไปครับ ไปเดิน โอ้ ว่าแต่สิบ่พอพี่น้องเอ้ย ซุ่มมาได้นี่
เรือจะหมด มาสายๆเนาะ
<laughs> มาสายมาจังโมงสองโมงวะมื้อเช้า ว่า ไปใกล้ก็บ่ได้เนาะครับคัน คันไปใกล้คัน ไปสายก็บ่ทันเพิ่น ก็เลยอยู่เลาะ